สวัสดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผมคันนี้ Toyota All New Commuter นะครับ รถตู้ตัวใหม่หน้ายาวนะครับผมเปลี่ยนเบาะคู่หน้าเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่น NISSAN FUGA นะครับ เบาะหนังนะครับผมขนาดใหญ่เลย ฟังก์ชันการใช้งานปรับไฟฟ้าอยู่ สิบ ทิศทางครับ มีเลื่อนหน้า ถอยหลังครับ ยกหน้า เอาหน้าลง อันนี้ยกทั้งตัวครับ เอาลง แล้วก็ปรับเอนนอนครับ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวนี้นะครับ ปรับด้านหลัง อ่า ดูตรงนี้ จะพองขึ้นมาครับ อันนี้ยก อ่า ก็จะช่วย support ช่วงหลัง ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวซ้ายนะครับ ปรับเอนนอน เลื่อนหน้าครับ เลื่อนหน้าถอยหลัง แล้วก็มีรองน่องครับตรงนี้ อ่า เบาะใหญ่นะครับ นั่งสบายเลยสำหรับคนรูปร่างใหญ่ เดินทางไกลก็ใช้เป็นเบาะฟูก้า เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ มีกระเป๋าหลังให้สองข้างนะครับผม แล้วก็มีที่จับของ ด้านซ้ายปรับไฟฟ้าอยู่หกทิศทางนะครับ เลื่อนหน้า ถอยหลังครับ เอนนอน พับขึ้น แล้วก็ รองน่องครับ อ่า ประมาณนี้ ติดตั้งแปลงขาต่อเหล็กก็คือไปหารูเดิมของรถนะครับ ไม่ได้เจาะรถเสียหายเนาะ อ่า ประมาณนี้ รับประกันให้ครับ ดูแลให้หลังการติดตั้ง ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับ บายพาสเบาะชลบุรี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ขอบคุณครับ